คนเดียวกันน่ะ มันมันบ่อ่านเลยอ่ะ
คนเดียวกันเด้
เออ
มันบ่อ่าน
คนเดียวกันเลย
เนี่ยแบงค์แต่บ่เช้านี่แล้ว
โทรหามันเลยโทรหามันเลย
โทรหาโทรหาโทรหา
หาเลยไอ้เอามา
เออโทรหาเออมึง
เอออย่าอย่าด่าเขาด้วยเว้ย
เงียบเงียบเงียบ
อย่าด่ามึงอย่าด่าเฮ้ยจะโทรปกติอย่าไปให้มันเลยจริงๆ
เงียบเงียบเงียบ
ให้ไปโทรมาน่ะ
เออเออโอ้มาแมนอันนี้เฟซของผม
เออมึงอย่ามึงอย่า ให้มันเห็นน้ำตามึง
เอาน้ำตาแม่
มึงโทรหาเปื่อยไหมเนี่ย
ฮัลโหล เธอเธอจะบอกเรื่องเขาไหมเนี่ย เธอเธอจะบอกเรื่องเขาไหมเนี่ย ฮัลโหล เว้ย โอ้ดู กูอยากว่ากับแฟนกู
ตายน้องกู
เงียบหาพ่อเหรอ
มึงเอาเขาดีๆ
เฮ้ยบอกดีๆอ่ะ
ฮัลโหล
เออบอกบอก
ฮัลโหล
บอกดีๆบอกดี
ฮัลโหลแพนอยู่ไหมเนี่ย
ๆไหน บอกดีๆบอกดีๆ
ใช่ใช่แพนไหมเนี่ย
อหย่างอะ
บอกดีๆบอกดีๆ
เห็นกันซ้อนแล้วกูซ้อนแทน
บอกกับผู้สาวเลยบอกดีๆ
จะจะบอกจะบอกเรื่องเขาเหรอ
ตา
ฮัลโหล
ยางเมาสั่น
เอาบอกดีๆบอกดีๆบอกดีๆ
แมนบอ มาตูนขึ้นโดนบอกเลิกแล้วเห็นเว้ากันอยู่ไหม เห็นเชียร์ให้กันเลิกกันอยู่ไหมเนี่ย เอาจอบเบิ่งอยู่ดิ
อ่า
เอา
ไม่ไหว
ตอบตอบตอบเฮาเนี่ย
อ่ะ
เธอเธอหมดฮักเขาแล้วเหรอ
ได้ด้วยได้ด้วย
เฮาเฮากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ย
อ่ะ ส่งคลิปให้ดูมัน
ฮัลโหล อยากยินเสียงแฟนกูไอ้นุ่มมึงหุบปากเนี่ย
เอาละ
ฮัลโหล เฮากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ย
เบาเบา
บอกบอกบอกดีๆ
อยู่อยู่กูอัดคลิป
บอกเขาดีๆบอกเขาดีๆ
เนี่ยตอบไม่ได้เพื่อนเธอสำคัญกว่าเฮาเหรอ
เออ
คำถามง่ายๆแค่นี้ก็ตอบไม่ได้เนาะไม่ต้องเปิดกล้องดอกเฮาอายความหล่อเรา ตอบเฮาเนี่ย
เดี๋ยวจะปวด
สนสนใจแต่เพื่อนเธอเหรอไอ้สองตัวบาทนั่นน่ะหน้าก็คือปลาดุกนี่แหม เธอเธอจะเลือกเราหรือเลือกมันเธอบอกมาตรงๆเลย
ไอเนี่ย
ไม่ไม่ฮักก็บอกเฮาเฮาจะย่างออกเอง อย่างนะ
เรื่องสงสาร
เบ้าเบ้าดังๆอะไรอะไรนะ
กูสงสารมันก็ดีจังไงทั้งหัว
ยังแก่ไงวะดิ
ยังไงก็ดีหัวดี
ไหนจะจะเลิกกับเฮาเหรอเนี่ย อยู่กับใครก็เสือกเนาะมึงอ่ะอีห่า กูถามเนี่ย
เฮ้ย เก่งดังอ่ะ
อย่าดังหลายอย่าดังหลายเดี๋ยวเขาด่า
อีพัน กูไม่ถามมึง เฮาอยากรู้ว่าเฮากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ย เฮาอยากรู้ว่าเรากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ยตอบเฮาเร็วๆเลยเนี่ย เพื่อนเหรอ เออ ไปโลดไปหามันไปคบกับมันนู่นน่ะมาคบกับเราทำไม ตอบเมีย บ่ฮักก็บอกอย่าหลอกให้เจ็บดิ
เนี่ย
น่ะว่างยี่บอกแม่งไม่ได้ไม่ได้